ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันต่อนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีจากคุณกิติษณพงษ์อยู่รอดรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรียังคงเพิ่มขึ้น ทางเทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมตั้งจุดพักคอยและโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วย ขณะที่ผู้รับวัคซีนแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรียังคงมีจำนวนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองลพบุรีพบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย ซึ่งทางจังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับ ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีได้เชิญพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด มาสร้างความเข้าใจ พร้อมกับขอความร่วมมือให้ทุกคนต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มจึงจะสามารถค้าขายในตลาดสดได้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งในการป้องกันเฝ้าระวังขณะเดียวกัน ก็ได้มีการเตรียมตั้งจุดพักคอยและโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโดยมีการ รับผู้ที่ติดเชื้อโควิด ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นหลัก ซึ่งสามารถดำเนินการรับผู้ป่วยได้ในเดือนนี้ หลังจากมีการผ่านการตรวจจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี และนี่คือสถานการณ์โควิดของจังหวัดลพบุรีครับ